สวัสดีครับ สวัสดี FC สุผู้สุคนพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องพามาเบิ่งตัวอย่างระหว่างตัดใบข้าวกับไม่ตัดใบ เห็นบ่ แตกต่างกันบ่พี่น้อง อันนี้ตัด เอ้ย อันนี้ไม่ได้ตัดใบ ส่วนอันนี้ตัดใบ เห็นไหม เห็นบ่ เห็นบ่ แตกต่างกันไหมพี่น้อง แล้วพี่น้องคิดว่าไอ้จุดไหนตรงไหนมันจะได้ข้าวกว่ากันเนาะ อันนี้มันเป็นข้าวใต้ต้นไม้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่นี่ ข้าวใต้ต้นไม้นี่ใบมันจะเยอะ เพราะว่าหยัง เพราะว่าอินทรีย์มันเยอะ ปุ๋ยมันเยอะอะไรว่าง่ายๆ ก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องดูนี่ เห็นบ่ คือข้าวใครที่ใบดกใบหนาแบบนี้น่ะ ผมแนะนำให้ตัดออก ให้เกี่ยวออกเลย ตอนนี้เลย นี่เห็นบ่ พี่น้องเห็นความแตกต่างไหม อันนี้เขาเกี่ยวออกแล้วนี่ เห็นบ่ เห็นไหมนี่ เขาเกี่ยวออกแล้ว เห็นไหม มันแถวนู้นไม่ได้ตัดออก ไม่ได้เกี่ยวออก เห็นบ่ ดูความแตกต่างพี่น้องเอ้ย คือคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่มีสาระหยัง คือมาถ่ายตัวอย่าง มายกตัวอย่างให้พี่น้องดูว่าข้าวจุดไหนหรือว่าข้าวตรงไหน ไอ้ที่มันมีความเสี่ยงที่จะล้มน่ะ ให้พี่น้องรีบแก้เลย บ่แม่นว่าจนมันสิออกฮวงแล้วจั่งไปตัด มันไม่ทันพี่น้อง ถ้าจะตัด ถ้าจะเกี่ยวใบออกนะ คือให้รีบทำในช่วงนี้เลย เนี่ย เหมือนตรงเนี้ย เหมือนตรงเนี้ย อันนี้เจ้าของเขาน่าจะบ่ทันมาแล้ววะ อันนี้ผมขับรถผ่านมาพอดีพี่น้อง ขับรถผ่านมาก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องดูว่าข้าวแบบเนี้ย ใบเฟื้อยๆ เฟือๆ กันแบบเนี้ย ล้มแน่นอนพี่น้อง ยังไงยังไงก็ล้ม ดูเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ออกรวงนะนี่ ขนาดยังไม่ออกรวง มันยังเฟือกันขนาดนี้ เห็นบ่ แต่พอตัดปุ๊บนี่พี่น้อง เห็นบ่ แต่พอตัดปุ๊บเนี่ยใบมันจะบางพี่น้อง พอใบมันบางเนี่ย มันก็ทำให้ช่องไฟช่องลม ลมมันผ่านได้ ความชื้นมันก็น้อย ทีนี้พอความชื้นน้อย มันก็จะช่วยลดในเรื่องของการเกิดโรคเพลี้ย โรคเชื้อรา โรคหนอนกอ หรือว่าโรคเกี่ยวกับข้าวนะพี่น้อง แต่แบบเนี้ยพี่น้องเบิ่ง ใบมันเฟือกันแบบเนี้ย แล้วพี่น้องคิดดูนะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวนะพี่น้อง แล้วหมอกมันลง แล้วฝนมันก็ บางทีฝนก็ตก บางทีก็ลม ซ้ำมะปิพี่น้อง แบบนี้นะเห็นบ่ คือธรรมชาติของข้าวมะลิ 105 นี่คือใบมันเยอะอยู่แล้วพี่น้อง แล้วเราจะแก้ยังไงล่ะ แก้ข้าวล้มยังไง หรือว่าแก้ใบมันเยอะยังไง ก็โดยการตัดนี่แหละพี่น้อง ตัดใบ แม่นบ่ หรือไม่ก็ บางทีก็บอกว่าข้าวล้ม บางคนก็บอกว่าให้เอาข้าวสายพันธุ์เตี้ยมาใส่ คือบางพื้นที่นะพี่น้อง บางพื้นที่เนี่ยข้าวพันธุ์เตี้ยมันไม่สามารถปลูกได้นะพี่น้อง มันไม่สามารถปลูกได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันท่วม แต่ทีเนี้ยเราจะทำยังไงเราปลูกได้ เราก็มาปลูกข้าวมะลินี่แหละ ถึงมันต้นสูงก็จริง ถึงมันล้มก็จริง แต่เราต้องเลือกช่วงเวลาที่จะให้มันล้มในช่วงไหน แม่นบ่ล่ะ บ่แม่นว่ากำลังจะถอดรวงแล้วให้มันล้มแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้ผลผลิตแม่นบ่ เราก็ต้องถึงมันล้มเนี่ย เราก็ต้องให้มันล้มถูกช่วงเวลา ล้มในช่วงไหน ล้มในช่วงที่เลยระยะน้ำนมไปแล้ว หรือว่าหลังจากถอดฮวงไปหมดแล้วอะ จนข้าวมันสิ คือว่าง่ายๆ คือมันเลยระยะน้ำนมไปแล้วแหละ ระยะนั้นน่ะ คือมันล้มไปมันก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะว่าข้าวมันใส่เม็ดแล้ว แต่ถ้าข้าวมันล้มในช่วงที่ก่อนถอดรวง หรือว่าช่วงข้าวกลมนี่ มีปัญหาแน่นอน มีปัญหาแน่นอนเลย เพราะฉะนั้นนี่พี่น้อง นี่ ตัวอย่างพี่น้อง ตัวอย่างเลยแหละ เห็นความแตกต่างชัดเจนบ่ อันนี้ไม่ได้ตัดใบ ส่วนอันนี้ตัดใบ เห็นบ่ เห็นบ่ แถวนู้นไม่ได้ตัดใบ ตัดใบแค่ตรงเนี้ย เห็นบ่ ความแตกต่างมันชัดเจนมากเลยนะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นไหมนี่ เขาตัดแต่ใบนี่ เห็นบ่ เขาตัดแต่ใบมันออก เห็นไหม เห็นไหมนี่ พอมันขึ้นมามันก็ถอดรวงได้พี่น้องแบบเนี้ย แล้วเผลอๆ นี่จะได้ข้าวด้วยแบบเนี้ย แต่ถ้าใบมันหนาๆ เฟื่อยๆ เฟื่อๆ กันแบบเนี้ย ผมเชื่อเลย ไม่ได้ข้าวแน่นอน ส่วนมากจะเป็นเม็ดลีบ เม็ดดำ เม็ดด่าง หรือไม่ก็ล้ม ก็โอเคพี่น้อง คลิปนี้มาถ่ายตัวอย่างให้เบิ่งสำหรับข้าวใครที่อยู่ใกล้ต้นไม้ หรือว่าอยู่ใกล้ริมนาแบบเนี้ย เห็นบ่ ใบมันจะยาว มันจะเฟื้อ มันจะเฝื่อกัน เห็นบ่ เพราะว่าช่วงตรงนี้มันอยู่ใกล้ต้นไม้อะเนาะ นี่เห็นไหม ก็ฟ้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ฟ้าวเลย ฟ้าวเลย ถ้าจะตัดใบก็รีบตัด ตัดแต่ใบนะพี่น้อง อย่าไปตัดต้น โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้ มาถ่ายตัวอย่างให้ดู ส่ำนี่ล่ะ